เจ้าแม่หนี่วาเทพมารดาผู้พิทักษ์ของชาวจีน เจ้าแม่หนี่วาเป็นเทพธิดาแห่งสวงสวรรค์ตามความเชื่อของชาวจีนโบราณ ในฐานะมารดาผู้สร้างมนุษย์ ผู้ซ่อมเสาค้ำสวรรค์อีก ทั้งยังเป็นผู้พิทักษ์ปกป้องโลกใบนี้จากภัยพิบัติต่างๆ โดยเจ้าแม่หนี่วาได้ปรากฏขึ้นตัวครั้งแรก หลังการสร้างจักรวาลและโลกของเทพ ฝานกู จากบันทึกต่างๆเชื่อกันว่าเจ้าแม่หนี่วามีร่างกายท่อนบน เป็นหญิงสาวท่อนล่างเป็นงูบางตำราระบุว่ามีศีรษะเป็นมนุษย์ ในขณะที่ส่วนที่เหลือเป็นงูทั้งสิ้น จึงเป็นที่รู้จักกันดีในอีกนามหนึ่งว่า เทพธิดางูเจ้าแม่หนี่วามีนิสัยรักความสงบเปี่ยมด้วยคอ ความเมตตาเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และมีความพยายามอย่างมากในการช่วยเหลือมนุษย์ที่เปรียบเสมือนลูกๆ จากภัยพิบัติทั้งปวงนักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อว่าเจ้าแม่หนี่วาเคยมีชีวิตอยู่จริงในประวัติศาสตร์ โดยมีศักดิเป็นน้องสาวร่วมมารดาของฮกฮีฮ่องเต้หรือเทพฝูชีตามบันทึก ในพงศาวดารจีน และคัมภีร์ไคเพ็ก เมื่อฮ่องเต้สิ้นพระชนม์เจ้าแม่หนี่วาได้ขึ้นครองราชเป็นฮ่องเต้หญิงองค์แรกทรงพระนามว่า พระนางนึ่งฮอสีฮ่องเต้ เรื่องราวการสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตทั้งมวลของเจ้าแม่หนี่วา ต้องเล่าย้อนกลับคืน ไปตั้งแต่สมัยที่โลกและสวรรค์ได้ถูกแบ่งแยกออกจากกันอย่างชัดเจน เจ้าแม่หนี่วาได้อภิเษกกับเทพฝูชีครั้นคู่สมรสออกไปทำภารกิจข้างนอกเจ้าแม่หนี่วาเกิดความเหงา จึงเสด็จลงมาเยี่ยมเยือนโลกถึงแม้จะมีบรรยากาศทิวทัศน์ที่งดงามต้นไม้เขียวขจีดอกไม้บานสะพรั่งชวนให้ดื่มด่ำแต่เจ้าแม่หนี่วารู้สึกเปลี่ยวเหงาจนรำพึงว่า ท้องฟ้ามีดาวทะเลมีปลาโลกมีสัตว์แต่ฉันไม่มีอะไรเลย หลังจากนั้นเจ้าแม่หนี่วาบังเอิญเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง องค์ในน้ำจึงได้หยิบดินเหนียวสีเหลืองสีเหลืองขึ้นมาปั้นสิ่งมีชีวิตต่างๆ พร้อมกับมอบชีวิตให้กับดินปั้นเหล่านั้น วันแรกเจ้าแม่หนี่วาได้ปั้นไก่ให้ขันในยามรุ่งอรุณ วันที่สองปั้นสุนัขผู้จงรักภักดี วันที่สามปั้นแกะผู้อ่อนโยน วันที่สี่ปั้นหมูผู้มีความสุขทุกที่แม้ในปลักโคลน วันที่ห้าปั้นวัวที่คอยก้มหน้าก้มตาเล็ม ทุ่งหญ้าสีเขียว วันที่หกปั้นม้าที่วิ่งอย่างอิสเรสีไปทุกแห่งหน และวันที่เจ็ดได้ปั้นมนุษย์อย่างบรรจงเป็นพิเศษ โดยสร้างมนุษย์ผู้ชายคนแรกในตอนกลางงอวันทำให้พวกเขามีความกล้าหาญและสร้างผู้หญิงในตอนกลางคืน ทำให้พวกเธอมีน้ำใจดุจดังดวงจันทร์ โดยเลียนแบบรูปกายของตัวเองสร้างขาสองข้างให้เพื่อให้มนุษย์ สามารถยืนตัวตรงได้แล้วนำหินจากแม่น้ำมาติดเป็นดวงตาแต่หินนั้น ทำให้มนุษย์แรกร้องไห้ตลอดเวลาและวิ่งหนีไปเจ้าแม่หนี่วา จึงดึงด้านข้างศีรษะของมนุษย์คนนั้น เอาไว้ทำให้กลายเป็นหูคนในสมัยยอก่อน จึงใช้การดึงหูในการสั่งสอนเด็กดื้อที่ไม่ยอมเชื่อฟังจากนั้นเจ้าแม่หนี่วาได้ทำการเขี่ยยนปากเจาะรูหูให้เมื่อมีความสมบูรณ์มากขึ้นมนุษย์ที่มีผิวเหลืองเหมือนดินเหล่านั้นเริ่มเต้นรำไปรอบๆเปล่งเสียงร้องเพลงเคารพบูชาพร้อมกับเรียกเธอว่าแม่ ทำให้ความโดดเดี่ยวของเจ้าแม่หนี่วาหายไปในบัดดลเธอจึงหยิบดินเหนียวค่ะ พื้นมาปั้นมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับสอนให้ใช้ใบไม้เป็นเครื่องนุ่งห่ม และวิธีการเลือกทานผลไม้เพื่อประทังชีวิต หลังจากนั้นเจ้าแม่หนี่วารู้สึกเริ่มเหนื่อยจากการปั้นมนุษย์ และเห็นว่าการบรรจงสร้างมนุษย์ทีละคนเป็นเรื่องที่เสียเวลามาก จนเกินไปเจ้าแม่หนี่วาจึงใช้เส้นด้ายจุ่มดินเหนียวดินโคลนแล้วสะบัดลงไปบนพื้นโลกเศษดินเหนียวและหยดโคลนเหล่านั้นได้กลายเป็นมนุษย์จำนวนมากแต่เนื่องจากความไม่ปราณีตทำให้มนุษย์ที่ถือกำเนิดขึ้นมาภายหลังมีความแตกต่างกันบ้างพิกลพิการหน้าตาแตกต่างกันดินเหนียวชุดก่อนหน้าที่ถูกบรรจงปั้นกลายเป็นคนร่ำรวยมีเกียรติเศษโคลนภายหลังกลายเป็นคนยากจนจากนั้นเจ้าแม่หนี่วามอบความสามารถในการมีบุตรเพื่อช่วยลดภาระในการสร้างมนุษย์ให้น้อยลงเมื่อพอใจกับการมอบชีวิตชีวาให้กับโลกที่สวยงามเจ้าแม่หนี่วาได้กลับสู่สวรรค์ในบางตำนานเชื่อว่ามนุษย์แท้จริงแล้วเป็นลูกหลานที่ถือกำเนิดจากเจ้าแม่หนี่วาและเทพฝูชีเจ้าแม่หนี่วาทรงรักมนุษย์มากและคอยเฝ้าดูอยู่เงียบๆเพราะไม่ต้องการให้มนุษย์สรรเสริญนางมากจนเกินไป แต่เมื่อคราวที่โลกประสบภัยเจ้าแม่หนี่วาก็ได้ปรากฏตัวออกมาช่วยเหลือปกป้องโลกมนุษย์จากภัยพิบัติครั้งใหญ่เอาไว้อยู่เสมอ เจ้าแม่หนี่วาปรากฏตัวอีกครั้งตามตำนานการอุดรอยรั่วบนท้องฟ้าที่เกิดจากการต่อสู้กันระหว่างเทพแห่งไฟและเทพแห่งน้ำ ในระหว่างการสู้รบเต่ายักษ์ย้ายของเทพแห่งน้ำได้ไปชนเข้ากับปุจจิวที่ทำหน้าที่เป็นเสาค้ำท้องฟ้าจนทำให้ท้องฟ้าเอ็นเอียงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และผืนดินเอ็นไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ภูเขาผืนป่าไร่นาบ้านเรือนนอถูกไฟเผาทำลายเกิดน้ำท่วมใหญ่ เจิงนองไปทั่วแผ่นดินส่งผลให้เหล่าปีศาจฮึกเหิมหลั่งไหลออกมาทำร้ายมนุษย์เจ้าแม่หนี่วาทนไม่ได้กับการเห็นเหล่าลูกๆทุกทรมานจึงต่อสู้กับปีศาจ มังกรและสัตว์ดุร้ายมากมายเพื่อปกป้องมนุษย์ และได้ใช้ขาของเต่ายักษ์ย้ายมาค้ำยันท้องฟ้าเอาไว้พร้อมกับซ่อมแซมอุดูรั่วที่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าด้วยหินห้าสีจากริมฝั่งแม่น้ำอันเป็นตัวแทนขององค์ธาตุทั้งห้าได้แก่ไม้ไฟดินน้ำและโลหะจนกระทั่งสามารถช่วยเหลือโลกมนุษย์เอาไว้จากการถูกทำลายในที่สุด หลังจากเสร็จภารกิจปกป้องเหล่าลูกหลานที่ตนเป็นผู้สัตว์สร้างเจ้าแม่หนี่วาที่เหนื่อยล้าได้ทอดตัวลงนอนหลับลงบนผืนดินกลายเป็นเทือกเขาใหญ่ที่คอยดูแลปกป้องประเทศจีนให้มีความอุดมสมบูรณ์และยิ่งใหญ่สืบต่อมาตราบจนปัจจุบัน